เนี่ยยืนแล้ว
เอ้ย คนแอบตาย
เขายืนแล้วนี่คือเขายืนแล้ว
ไปสนี
ฟิล
มาขายต่อมาขายต่อเป็ดไปไหน
เดี๋ยวเขาก็ยืนไปไม่ตั้งแต่ไปกายภาพอีกรอบหนึ่งอะค่ะเขายกสูงได้ข้างหนึ่งพี่จุ๋ม
ยกขึ้นเออใช่
ที่ไปกายภาพที่โรงพยาบาลอะที่แพงๆอะขาเขายกสูงเข้ามาอีกได้ข้างหนึ่ง นี่เป็นไง <laughs> คนสวย คนสวยค่ะ น้องเป็นแมวญี่ปุ่นหรือแมวจรลูกพูดมา แต่หนูมาจากศูนย์สิริกิติ์นะรู้ยังแล้วทุกวันเนี้ยพี่พีเขาก็รักมากใช่ไหมเขารักมากแล้วเขาก็บอกว่า คือลูกรักเขาอะตอนเนี้ย เขาต้องเรียกเป็ดแล้วเวลาพี่พีกลับมาบ้านใช่ปะเขาจะไปนั่ง on sit up อยู่ตรงโน้นเป็ดเขาก็จะเดินไปแล้วก็ไปคอเคลีย
ไปนั่งข้างๆไง
ไปนั่งข้างๆไปถูเพื่อจะกินข้าวเพื่อให้พีทมากดปุ่มให้อาหารออกพอวันไหนอาหารหมดพีทก็จะเดินลงไปแล้วถามบอกว่าพี่จุ๋มครับอาหารเป็ดหมด แต่เขาบอกว่าเขาอะไม่เขาเลยนะเขาบอกว่าเขาอะไม่ง้อเป็ดนะแต่เขาเรียกเป็ดงี้ มานี่มาแล้วมันก็กระโดดขึ้นไปนอนกับเขา สุดยอดปะอยู่เป็นมากเป็นลูกรักงง ก่อนหน้านี้คือไม่ชอบไอ้เป็ดเพราะว่าเป็นคู่อริกัน พอไอ้เป็ดรู้ว่าเดี๋ยวเราต้องย้ายบ้านเราจะต้องไปอยู่บ้านใหม่ไปอยู่บ้านเขารักพีทมากผิดปกติพีทมากคือไปนั่งละ ไปนั่งหันหลังหาพี่พีทแล้วคือสุดๆคือรู้มากมากๆจริงๆดู เดี๋ยวจะพาไปหาหมอไปดูไปตรวจสุขภาพกลัว ผมอกแตกตายแน่ถ้าเป็ดเป็นอะไรไปผมเป็นบ้า ใช่ไหมคะคนสวย เขาดูไลฟ์เหรอลูกเป็ดหานพาณิชย์ใช่เหมือนมันรู้ตัวว่าเราจะย้ายบ้านอ่ะ มัน ไม่รู้อ่ะ มันฉลาดนะไอ้เป็ดอ่ะเห็นมันอย่างเงี้ย
เห็นไหม
เป็นไง
เอาให้เห็นกันแดดบ้างค่ะ
เป็นไงไม่ธรรมดานี่นั่งขายของเก่งมาก นี่มันเชื้อพ่อแม่แรงมากแล้วดูความตัวแบนมันเมื่อเช้าเห็นแบนไหมป้าตัวมันอ่ะมันต้องกินน้อยลงละ ตัวมันแบนมากพี่จุ๋มมันแบนเกิน ดู คือหนูว่ามันไม่ใช่หนูบอกพี่พีแล้วว่าพอก่อนมันกินเยอะเกินไปละ
ก็ไม่อ้วนมากหรอก
จุ๋ม
กำลังด
ไม่ได้
ี บางคนเขาอ้วนเป็นขนุน
ไม่เอา
เลย นี่ก็ดังดีเลยผอมมากก็จะไม่น่ารักแล้วถ้าเป็ดผอมนะเอาขึ้นยากเลยนะทีนี้ เป็ดก็จะไม่น่ารักแล้ว
โอ้โห อ่ะทุกคนว่าเป็ดผิดเป็ดหุ่นเป็ดเป็นไงอ่ะพูดมา
กำลังดีอันนี้ไม่อ้วนมากกำลังดี ผอมเกินเป็ดก็จะแบบไม่มีอันนี้แล้วไม่มีความน่ารักแล้ว
เป็ดปลุกตอนตี 4ไหมไม่ ทรงถังแก๊สจริง จุ่ม spoil ใช่เขาบอกจุ่ม spoil จุ่ม spoil เป็ดใช่จุ่ม spoil เป็ดหรือเปล่า เออ
ไม่ใช่เป็ดบอก
งอนแล้วโกรธแล้ว
เกือบอ้วนค่ะพ่อ
เกือบอ้วนกี่โมง โกรธดู
คุณตุ้ยปุ๊ก
ดูเนื้อ
กำลังดีเนาะแบบมันน่ารักแบบกำลังน่ารักปุ๊กปิ๊กนะ
ดูเนื้อที่พื้นที่กองอยู่ที่พื้น
อ้วนๆดูน่ารักเขาบอก
กำลังอบเหมือนแม่แรงมากมากเลยแหละ หุ่นถัง
น่ารักเขาบอก
นี่ไงเกิดเป็นแมวไอคิวแล้วว่าคิว น้องขนพองหรือเปล่า คิวเนี่ยเกิดเป็นแมวไอคิวนะแล้วคิวรู้ไหมถ้าจริงๆแล้วเป็ดอยู่กับคิวอะ
ตะกร้า608
คิวจะรักเป็ดแบบแม่กับคิวจะหลงไอ้เป็ดแบบ เชื่อเลยอะ ขายกันแดดก่อนโอ้ก็ขายบ้างไม่ขายบ้างยังไม่ลงไลฟ์เนาะ
แต่คิวมีบันนี่แล้วคิวก็รักไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
น่าขนาดคิวได้แมวไม่อ้อนอะ แล้วถ้าคิวได้แมวอ้อนอะถึงบอกว่าแมวไทยน่ารักมากๆนะทุกคนจริงๆสุดๆแบบ
คิวได้บันนี่แล้วคิวยังรัก
คิวรักบาร์บี้คิวไม่คิวรักบาร์บี้มากกว่าคิวบอก เป็ด น้องน่ารักดูไม่ดื้อใช่ไม่ดื้อค่ะไม่ทำลายข้าวของไม่ดื้อ เพราะว่าน้องเยอะน้องแก่แล้วไง ต้องประมาณเท่าไหร่วะพี่จุ๋มอายุ
ฮะ
ประมาณเท่าไหร่
ใครเป็ดเหรอ
8 8 9 ขวบ
เกินแล้วเป็ดก็ขวบอะไรเป็ดเหรอ โหน่าจะเกือบ10แล้วเป็ดน่ะ
เท่าไหร่ ผมอยู่ไม่ได้นะ
เป็ดน่าจะ10 ขวบ บันนี่ไม่ได้ด้วยซ้ำ
ดูดิ บอกอยู่
คิวต้องเอาขนมมาให้บันนี่บ่อยๆ
ไหนดูดิเดี๋ยวหารูปค่ะหารูปก่อนไอ้เป็ดสมัยก่อน
คิวต้องเอาขนมมาเอาขนมให้แมวเดียน่ะมาให้บันนี่กินทุกวัน
นี่แต่ก่อนคุณหนูอันนี้ปีสองพี่จุ๋มปี2020
วันละนิด 20
ก็คือ6 ปีที่แล้ว
9 ปี ใช่หรอภาพเก่าหรือเปล่าอันเนี้ย
มีอีกอันนี้ตอนอยู่หน้าเพชรพับบิก2020
น่าจะก่อนอีก ก่อนสิ มันจะ6 ปีได้คุณพี่ก็7 ปีแล้ว
ไม่มันก่อนอยู่แล้วแต่ว่าไม่รู้ถึงร้านไหนอันนี้แคปรูปไว้เฉย เป็นไงแต่ก่อนเขาเป็นเด็ก
ไอคิวน่าจะจำได้
เท่าไหร่วะ
พี่ว่าเอาพี่ว่า9 ปีปะ หน้าไม่เปลี่ยนเลยเขาบอก
พี่มีกี่ปี แต่ว่าประมาณ
พี่ว่า9 ปี
8-9 ขวบ 8-9 ขวบ ใช่เวลากอดอุ่นเต็มไม้เต็มมือมาก
เป็ดกี่ปีคะลูก
แบบ คือ
9 หรือ 8
อายุมันก่อนเรามาอีกนะมาก่อนเราเอามาอีก
ใช่แล้วมันก่อนแล้วอีกหมายถึงว่าอยู่กับคุณบุ๋มน่าจะ9 ปีแล้วปีที่ 9แล้ว
ไม่ถึง จุ๋ม
มันน่าจะมาก่อนคุณพี่2 ปีแล้วเนี่ยเป็ดเนี่ย
ไม่ถึงสอง ต้องถามคิวคิวยังอยู่ป่ะ
ไอคิวเราจะจำได้
พ่อคิวเสียกี่ปีแล้วนะ เฉลี่ยได้ตรงที่พ่อคิวแหละประมาณ
เป็ดไปไหนเป็ดอยู่นี่ค่ะแฟนคลับเขาบอก
เนี่ย คิวอยู่ปะ พี่จุ๋ม
ไม่ยังไม่ตอบ
เป็ดมาก่อนพอใช่ 6
6 ถึง 7คิวบอก
ก็ประมาณนั้นอะเราก็อายุบวกหนูว่าประมาณ 8 ขวบ
คุณพี่บอกว่า 8
น่า8ขวบประมาณ ใช่หรือว่า8ขวบ
คุณพี่เขาบอกว่า8 ขวบ
เนาะ ใช่หนูก็จำได้ว่าน่าจะประมาณ8ขวบ ที่หนูลงที่หนูดูอะ
เป็ดมา1 ปี กระดิกหางกระดิกหาง
แมว8ขวบอายุเยอะยังเยอะนะเยอะยัง
น้องกี่โลคะน่าจะประ
ที่บ้าน9ขวบ
มาณ 5-6 โลปะเป็ดเนี่ย
ว้ายนี่ไงบันนี่ บันนี่ คิว
ที่บ้าน9 ขวบค่ะ
บันนี่ ใครบันนี่เอ่ย
5 โล
อันนี้บันนี่ ใช่ปะเหลือนี้บันนี่ คนไหนวะคิว คนนี้ปะ อันนี้เต้า
อันนี้น่าจะ ตัวบันนี่น่าจะเป็นหน้าสั้นๆเนี่ย อันนี้น่าจะตัวผู้
หาก่อน
คนไหน คิวออก
10 ขวบถือว่าแก่เศร้าอ่ะอีเป็ดไปแล้ว
ถือว่าเป็นแมวผู้ใหญ่ครับ ถือว่าเป็นแมวแก่แล้ว เขาไปนอนในผม
เป็ดแต่ก่อนตัวฟิ
เขาชอบ อิสระเป็ดเขา
หมาที่เพจพับบิกก็9 ขวบ 8 ขวบอัพ
บันนี่เหรอ บันนี่กี่ขวบนะ2 ขวบปะ
มันนี่กี่ขวบอ่ะ
น่าจะ 2 ขวบแล้ว 2 ขวบ3 ขวบแล้ว
เดี๋ยวดูเมื่อกี้ก่อนว่าเกิด ปี
2020
65 3 ขวบป่ะ65พฤษภา วันที่5/5พฤษภาก็จะเป็น
5 7 6 8ก็3 ขวบ
3 ขวบป่ะ65
ใช่
วิแป๊บเดียววันนี้ก็ 3 ขวบแล้ว
วันที่5 เดือน 5ก็ 3 ขวบแล้ว
เออปีไม่อยู่แล้วลูก คิดถึงปีเหมือนกันนะเนี่ย
วันที่ 5 เดือน 5ก็3 ขวบแล้ว
คิดถึงด้วนกว่าแล้วเป็ดอ่ะเขาก็จะมีเพื่อนอีกตัวหนึ่งเป็นแมวขาด้วน ชื่อด้วน แต่ด้วนไม่อยู่แล้ว ร้องไห้กันแทบตาย แล้วเป็ดอ่ะเขาไม่รักใครเลยเขาไม่ชอบแมวตัวไหนเลยนอกจากด้วน
เขารักมาก
เขารักกันมากๆแบบมากๆ
เขารักมากเลยแหละรักด้วนนะเขานอนเดียขน นี่ด้วนใช่ไหม
อันนี้ด้วนแล้วก็ใครอ่ะ
คุณบุ๋ม
ด้วนกับใคร
เฮ้ยด้วนมันสวยอ่ะดูดิ หน้าเหมือนไอหยุ่มอยู่นะ ด้วนนะ
4 ขวบแล้วค่ะปีนี้69เออใช่ต้อง4 ขวบ หุยวันนี้ยัง4 ขวบเลยพี่จุ๋มโอ้ย
ไวเนาะ
ใครนะ คิว
มีตัวไหนเหมือนหยุ่มมาก มีตัวตัวหนึ่งเหมือนหยุ่มมาก น่าจะเป็นลวดเนี่ยแหละมั้งคะ เขาว่าถ้าเทียบกับอายุคนน่าจะ56แล้วเขาบอกว่า10 ขวบคุณบุ๋ม
เศร้า
เป็ด65แล้วเหรอลูก56ก็บอก
มันถึงไม่นอนมันถึงไม่ทำอะไรเลยมันนอนอย่างเดียวไง
ดูดินี่ไงเขานอนเลียเท้าอยู่นั่น มันทำความสะอาดแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห เขาอาบน้ำตัวเองน้ำลายมาเดียเดียหน้าเดียเท้า
เราฉันก็หอมน้ำลายมัน
ดู
สกปรกมาก จริงก็อยู่เยอะแล้วพี่จุ๋ม
เลียพุงไม่ถึงด้วยซ้ำ
โอ๊ยอยากเห็นไอคิวบ้างสมัยก่อนไปไหนกันวะ พี่จุ๋ม
<laughs> ก็ยังดูดีอยู่นะตอนนี้ <laughs> ยังดูดีอยู่ไอคิวนะ
คิวเห็นปะคิวอยู่ปะ
เห็นไหม เอ้ยทำไมไอ้นี่คิวตอนนี้คิวสวยนะ
ยังแบวอยู่ไง
ยังแบวอยู่
แม่อันนี้ซอฟนี่อ่ะ
ใช่ไหมทำไมนี้หน้าหวานเพราะคางเยสั้นปะ
มันเอามือปิดคางไว้อะไม่รู้เพราะอะไรอะ
เพราะคางสั้นเนี่ยเลยอันนี้ตอนนี้คางยาวไง
ห่อ คิวบุ๋มไม่ได้พูดนะ
สวยจริงเขาบอก เอ้าก็คือเรื่องจริงนะไอคิวตอนนี้มันยาวไปหน่อยไงนี่ตอนนี้สวย
คิวอยู่ปะ
คิวก็น่าจะดูอยู่ตอนเนี้ย
คิวไม่อยู่
มีแต่คนบอกว่าสวยอยู่นะ
หนูแก่มันบอก
ไหนแก่ตอนนี้เหรอ
อันนี้กอดกับใครคิวอีกแล้วเหรอ อันนี้คิวปะคิวปะ
จริงเขาบอก
หรือขวัญ ใครวะ
ไหน
ฉันกอดใครวะ
คิว เพราะงานนี้ผมไปกับคิววันวาเลนไทน์นะ คุณพินหรือเปล่า
ลองกอดดู
เหมือนคุณพิน
ใครวะ
คิวบอกนี่ไง
คิว วิแต่ก่อนหนูอะดูดิพี่จุ๋ม หนูก็เสียเหมือนกันนะ
ต่อยมวยทุกวัน
หนูก็เสียเหมือนกันนะ แต่ก่อนน้องแก้วอันนี้ของจริงนะคะ
จิ้นหน้าไม่ถูกอ่ะ
ใช้คำว่านี่ของจริงนะคะ
สมัยอ้ออ้อ
แต่ก่อนก็เสีย
สมัยอ้ออ้อ
นี่ไงอีเป็ดทำหน้าหนู
ลงไปไม่ใช่หมาขี้ก็เต็มซะแล้วเนาะ
โอ้ย สาวน้อย
มัน น่ารัก
ทำไมไม่มีโรคอยู่นานค่ะระวังตายหาดน้องเพิ่งเสียไปเดือนกุมภา16 ปีเก่งจังเลยอ่ะแต่กินแต่อาหารเม็ดใช่ไหมคะ